สวัสดีตอน8โมงเช้าค่ะทุกคนน้องๆเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และคลิปนี้นะคะพี่แป้งมีอัปเดตนะคะน้องๆว่ามีไอเทมที่มีเอฟเฟกต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และไอเทมอันนี้นะคะเป็นของ Roblox นะคะ เป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยนะคะน้องๆบอกเลยว่า rare item สุดๆเลย จะเป็นเจ้าน้องกระต่ายถือโคมไฟที่มีแสงเอฟเฟกต์แบบนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆอย่างทุกครั้งนะคะที่มีของฟรีที่มีเอฟเฟกต์มาพี่แป้งจะบอกเสมอว่าทำไมมันคือของ rare เพราะว่า Roblox นะคะก็ถือลิขสิทธิ์ว่าจะเป็นคนสร้างไอเทมที่มีเอฟเฟกต์ได้เพียงเจ้าเดียวเท่านั้น หมายความว่าควรมี แต่ฟังก่อนนะคะ เพราะว่าของชิ้นนี้นะคะไม่ใช่ของฟรีนะคะ แต่เป็นของที่เสีย Robux นั่นเองคือ 100 Robux นะคะน้องๆแต่เป็นของที่ Roblox เนี่ยเป็นคนสร้างหมายความว่ามันก็น่าซื้ออยู่นะซึ่งพี่แป้งก็แอบเสียดายนะคะเดี๋ยวนี้ Roblox ไม่ค่อยสร้างของฟรีที่มีเอฟเฟกต์แบบฟรีมาเลยนะ ก็ต้องรอติดตามกันนะคะน้องๆว่าจะมีอัปเดตอะไรมาอีกหรือเปล่า หากใครชอบนะคะพี่แป้งก็แนะนำว่าให้ซื้อนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีของที่มีเอฟเฟกต์เลย แต่ไม่แน่ใจนะคะน้องๆว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะคะ อาจจะแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น